ตอนนี้น้องจะอยู่ที่ร้านข้าวขาหมู เพลินพุงจุฬาเจ้าเก่าค่ะ จะหมดกระมังแล้ว อร่อยมากๆเลยแน่ๆ โอ้ดูสิคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เจ้าของร้านกันนะคะ ว่ามีสูตรยังไง ให้หมดกระมังแบบนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข้าวขาหมูนี้มีสูตรยังไงเหรอคะ
อ๋อ สูตรแท้ต้นตำรับค่ะ เราเป็นสูตรของเราเองนะคะ ที่ปรุงไม่เหมือนใครด้วยเครื่องเทศประมาณเจ็ดหรือแปดสิบชนิดนะคะ ที่รวมอยู่ในกระมังนี้ กินแล้วอร่อยเพลิน ปรุงค่ะ <laughs>
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมมาทานกันนะคะ มีถึงวันที่ สิบหก ค่ะ วันที่ สิบสอง มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน หกหก นะคะ มาให้ทานกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย